สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันปาล์มเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย กลับมาในครัวเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เราก็จะมาทำอีกหนึ่งเมนูกันนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูชื่อว่าไข่พระอาทิตย์ครับแล้วก็เป็นเมนูที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้ทำให้กับสมเด็จพระเทพเสวยนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพเนี่ยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเมนูนี้ให้กับกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยนะครับทำหนังสือออกมาแต่ว่าท่านผู้ชมครับมาดูกันครับผมมีตามเมนูเลยนะครับก็มีน้ำปลาหรือจะเป็นซอสแม็กกี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ข้าวเรามาดูกันเลยครับผมมีโบอย่างนี้ แล้วก็เราก็เอาไข่ตอกใส่ นะครับเป็นเมนูที่ง่ายๆจริงๆเลยนะครับ แต่ว่าครบเครื่องมีไข่แล้วก็ข้าวไปพร้อมกันแบบนี้ เอาละไข่ไก่เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีน้ำปลา แล้วเราก็ ตีไข่ขาวไข่แดงให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนผมจะเอาน้ำมันใส่กระทะนะครับ ในสูตรของหนังสือได้เขียนเผยแพร่ไว้นะครับว่าเราไม่ควรที่จะใส่น้ำมันเนี่ยเยอะเกินนะครับจะไม่เหมือนกับไข่เจียวเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะพอดีพอดีแล้วก็จะกรอบข้างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมขอเร่งไฟนิดนึงก่อนเอาละ เสร็จแล้วข้าวระวังข้าวอย่าร้อนนะครับเพราะว่าข้าวร้อนแล้วเดี๋ยวทำให้ไข่ที่เป็นไข่ดิบเนี่ยจะสุกซะก่อนเมื่อเราผสมไข่ขาวไข่แดงน้ำปลาเรียบร้อยเราก็ใส่ข้าวลงไปครับ เอาละ ไข่สี่ฟองข้าวประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ เราก็รอให้ น้ำมันเราร้อนครับ มันจะร้อนดูน้ำมันร้อนก็เพียงแค่หยด หยดของไข่ลงไปในกระทะนี่แหละครับพอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็คนข้าวข้าวเวลาคนก็อย่าให้เป็นปึกเป็นก้อนนะครับให้ร่วน ไปกับไข่ แต่ก็ต้องระวังก้นกระทะด้วยนะครับเพราะข้าวหนัก ก็จะทำให้ก้นกระทะอาจจะติดได้ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับให้สังเกตว่าน้ำมันรอบๆของไข่เนี่ย เดือดอยู่ตลอดเวลาไม่ให้น้ำมันนิ่งนะครับให้เดือดเป็นฟองแบบนี้นะครับ ก็ ค่อยๆใจเย็นๆทำไปเรื่อยเพราะว่าไข่กับข้าวค่อนข้างจะหนาเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฟที่ระอุระอุทำให้ไข่กับข้าวข้างในเราสุกครับ ที่เราเขย่ากระทะแบบนี้เพราะไม่อยากให้ก้นของไข่ที่อยู่ในกระทะเนี่ยอยู่กับที่ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะครับ เป็นไข่ที่เรียกว่าผสมกับข้าวเนี่ยทำเหมือนไข่เจียวอย่างเงี้ยนะครับที่ต้องใจเย็นๆมากนะครับเพื่อที่จะทำให้ข้าวกับไข่ตรงกลางสุกนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะขอบกรอบๆแล้ว นั้นจะสังเกตน้ำมันนะครับขอบๆนี้จะมีน้ำมันบางเล็กๆเดือดอยู่ข้างๆ ต้องมั่นใจว่าไข่ตรงกลางสุกนะครับ ตัวช่วยหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่จาน นี่แหละครับท่านผู้ชมครับไข่พระอาทิตย์ของเราครับขออนุญาตตัดอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อย เราก็จะต้องชิมกันหน่อยละครับไข่พระอาทิตย์ขอบจะต้องกรอบหน่อยเนื้อในเต็มไปด้วยข้าวอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเป็นไข่ทอดที่มีข้าวอยู่ข้างในเนี่ยนะครับแล้วเราทอดจนขอบที่มีไข่กับข้าวติดขอบๆเนี่ยโดนน้ำมันเนี่ยเขากรอบมากเลยครับในระหว่างเดียวกันข้างในก็จะนุ่มกับเนื้อข้าวที่เรากัดลงไปแล้วมีความนุ่มของข้าวแล้วก็หอมครับยิ่งเป็นข้าวหอมมะลิแบบนี้นะครับกลิ่นของข้าวหอมมะลิยิ่งหอมใหญ่เลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นหนึ่งเมนูพระราชทานนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้ทำให้สมเด็จพระเทพเสวยนะครับและสมเด็จพระเทพได้นำมาให้กับกรมการค้าระหว่างประเทศนะครับได้มาพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อเผยแพร่ข้าวไทยไปทั่วโลกครับพออ่านจากหนังสือนั้นแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยได้ส่งกล้องดูพระอาทิตย์นะครับแล้วก็พื้นผิวพระอาทิตย์เนี่ยก็มีเหมือนเมล็ดข้าวก็เลยได้ตั้งชื่ออาหารจานนี้ว่าไข่พระอาทิตย์ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูดีๆแบบนี้กับเทคนิคต่างๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ เก้าโมงยี่สิบห้า นะครับทางช่องห้า รายการยอดเชฟไทยครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ